เป็นเรื่องธรรมดาที่พบได้บ่อยของตัวละครเสริมที่จะกลายเป็นบอสในภาคถัดไป แต่ถ้าบอกว่านี่มันคือ mobile suit ที่เข้ามาแจมในการต่อสู้และถูกใช้งานยาวๆ ในฐานะบอสและ LAST BOSS ในภาคถัดมา หุ่นตัวนั้นก็คือ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์สี่ คิวเบเล่ของฮามานคนสวย หุ่นที่ออกแบบมาสำหรับนักบิน New Type และเปิดตัวด้วยการใช้อาวุธควบคุมระยะไกลแบบไร้สายที่เรียกว่า funnel เป็นตัวแรก อีกทั้งยังเป็น mobile suit ซีออนรุ่นแรกที่ใช้เซ็นเซอร์แบบออปติกคู่แทน mono eye ตาเดียวแบบดั้งเดิม ถึงแม้ว่าคิวเบเร่ของฮามานคนสวยจะมีการเปิดตัวตั้งแต่ปลายสงครามกริปแต่ด้วย skill การปะทะของหุ่นและนักบิน และมีบทยาวจนไปถึงจบภาคเดบิลเซตาในสงครามนีโอซีออนครั้งที่ หนึ่ง เลย thruster สิบสอง จุด unit funnel ทั้ง สิบ beam gun อเนกประสงค์ที่ปลายแขนทั้งสอง และ beam saber ใหญ่อีก สอง จุด แค่นี้ก็มากพอให้มันเฉิดฉายได้ในยุคสมัยที่ funnel ยังเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ถูกใช้ในการสงครามของจักรวาลกันดั้ม ยู ซี